Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back.
และมาต่อกันอีกหนึ่งโปรเจกต์สำหรับ New CX-3 รุ่น Comfort นะฮะสีขาวมุกคันนี้ก็มีการทำ wrap ในส่วนของกระจังหน้าหรือว่า Signature Wing อีกคันหนึ่งเหมือนกัน คันนี้รับรองหล่ออีกคันแน่นอน
All, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse.
สวัสดี ครับกลับมาทักทายกับหน่อยกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับรถยนต์เตรียมส่งมอบในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะครับ New Mazda CX-3 รุ่นท็อปรุ่น Comfort สีขาวมุกนะครับ ซึ่งในคลิปนี้หน่อยจะแทรกเรื่องของเกร็ดความรู้นะครับในการใช้งานรถยนต์ New Mazda CX-3 นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ ติดตามช่อง YouTube หน่อยอยู่นะครับ แล้วก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการส่งมอบหน่อยก็จะมีการเตรียมเรื่องของพวงมาลัยแล้วก็ช่อดอกไม้นะครับ เป็นการขอบคุณนะครับทางครูไกลที่จะเดินทางมารับในช่วงบ่าย วันนี้ก็คือวันที่ 4 มิถุนายนนะ ครับ
Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises.
ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมการรีวิวกันเล ย
Something that is bottomless. Take me back to a place where
กลับมาทักทายกับหน่อยกันอีกครั้งนะครับ อยู่กันที่โชว์รูมมาสด้าพระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์เช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปรถส่งมอบไปสักระยะหนึ่ง เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหน่อยเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่ต่างจังหวัดก็คือนครพนมมานะครับ ก็เพิ่ง ถึงกรุงเทพเมื่อคืนประมาณ 4 ทุ่ม วันนี้ก็เลยรีบมาอัปเดตรถส่งมอบให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะสเปคเต็มๆในรถคันนี้นะครับ ไปดูการติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยหน่อยต้องขอขอบคุณทางครูไกแล้วก็ครอบครัวที่ได้ให้เครดิตพี่หน่อย แล้วก็ไว้วางใจให้พี่หน่อยได้มีโอกาสดูแลนะครับในการออกรถยนต์ในครั้งนี้นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปเต็มนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปดีๆต่อไปรวมถึงนะครับ หากต้องการสั่งจองรถยนต์หรือจะเข้ามาทดลองขับ สามารถแอดไลน์หน่อยได้นะครับที่ 094-961-9353 หรือจะโทรเข้ามาเลยก็ได้นะครับ 094-961-9353 เป็นเบอร์เดิมนะครับเป็นเบอร์เดียวเลย ในคลิปนี้เสียงหน่อยอาจจะดูเบาๆหน่อยอาจจะดูแหบๆหน่อยเนื่องจากว่า 7 วันนี้ไปทำธุระหลายอย่างนะครับ ก็ยังมีอาการเพลียๆอยู่แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ แน่นอนในการที่จะส่งมอบรถ1คันเนี่ยหน่อยจะพยายามจะทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์ Mazda รวมถึงนะครับเจาะสเปคคร่าวๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน การติดตั้งอุปกรณ์ว่ารถส่งมอบแต่ละคันมีการดีไซน์ มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปบ้างที่แตกต่างกัน เนื่องจากว่ารถส่งมอบในแต่ละคันในแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีการติดตั้งอุปกรณ์นะฮะค่อนข้างแตกต่างกันออกไปอย่างคันนี้นะครับรถของครูไกที่จะมารับในวันพรุ่งนี้แล้ว 4 มิถุนายน 2565 นะครับ New Mazda CX-3 รุ่น Comfort หรือว่ารุ่นท็อปสีขาวมุกนะฮะราคาอยู่ที่ 886,000 บาทนะครับกับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีรวมถึงออปชันที่ให้มาในรุ่นนี้ถือว่าคุ้มมากๆ ก่อนอื่นนะครับสถานะในเดือนนี้มิถุนายนต้องเรียนว่า New Mazda CX-3 นะครับรถค่อนข้างที่จะมีจำนวนน้อยแล้วก็ค่อนข้างขาดทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่ง หากเพื่อนๆที่รีบใช้รถนะครับแล้วก็รับรถช้าหน่อยต้องขออภัยมานะที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหากมีรถเข้ามาหน่อยก็จะรีบนำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เอาละมาเจาะสเปคแล้วก็มาอัปเดตรถส่งมอบกันนิดนึงว่าคันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ New Mazda CX-3 นะครับทุกรุ่นจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะรองรับน้ำมันที่มีค่าออกเทน 95 ขึ้นไป สามารถเติมได้ทั้งเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์ 95 นะครับ เติม E10 ได้ เติม E85 ได้ ปัจจุบัน CX-3 เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นย่อยก็คือรุ่น Base นะฮะ Base Plus ก็คือรองท็อป แล้วก็รุ่น Comfort จะเป็นรุ่นท็อปสำหรับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่นอยส่งมอบเยอะเนี่ยจะเป็นรุ่น Comfort ซะมากกว่า เพราะถือว่าเป็นรุ่นที่ออปชั่นจัดมาเต็มนะฮะด้วยราคา 800,000 ปลายๆอย่างคันนี้มีการดีไซน์ในส่วนของSignature Wing นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในการออกแบบในรถยนต์ Mazda เลยนะครับมีการเปลี่ยนนะครับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยให้ดูเท่ดู smart มากขึ้นก็คือติดตั้ง wrap ฟิล์มดำลงไป ซึ่งคันนี้ก็เป็นการ wrap แบบดำเงานะครับการ wrap ฟิล์มดำจะมีอยู่ 2 โทนก็คือดำด้านจะให้ความรู้สึกคลาสสิกส่วนดำเงาจะให้ความรู้สึกหรูหรา ระบบไฟด้านหน้าใน CX-3 รุ่น Comfort เนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับในรุ่น Base Plus ก็คือเป็นโคมโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับสามารถที่จะเปิดปิดอัตโนมัติได้ มีการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน แล้วก็ด้านหลัง 4 จุดนะครับ พร้อมกับระบบแสดงภาพ 360 องศา อันนี้มีความต่างในรุ่น Comfort นะครับ จะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น ตัวกล้องจะติดอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ใต้กับโลโก้ Mazda ลงไปนิดนึงนะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการออกแบบที่ใส่ไฟเลี้ยว แล้วก็อันนี้จะเป็นหลอดไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกจะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น ในรุ่น Base Plus จะไม่มี แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวรถมันมีมิติมากขึ้นนะครับ ก็คือตัวคิ้วโครเมียมตัวนี้นะฮะ ก็จะมีในเฉพาะรุ่น Comfort เท่านั้น ส่วนแม็กที่ติดมาในรุ่น Comfort ก็จะเป็นขอบเต็มหน่อย เต็มซุ้มล้อก็คือขอบ 18 นะครับ แบบนี้เลยนะฮะสีของแม็กหน่อยต้องยอมรับว่าการออกแบบดีไซน์ใน Comfort เนี่ยตัวแม็กรุ่นนี้ถือว่าสวยแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียวสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ ซุ้มล้อให้มันเต็มนะครับ รวมถึงโดยรถที่เป็นสไตล์ crossover นะครับ CX-3 หน่อยจะเรียนว่าเป็นรถสไตล์ crossover ขนาดเล็กแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นรถขนาดกลางก็จะเป็นตระกูลของ CX-30 นะฮะถ้าเป็น SUV ก็จะเป็น CX-5 การออกแบบโดยรถที่เป็น crossover เนี่ยต้องบอกว่าคิ้วซุ้มล้อจะมีขนาดหนาและก็ใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้หน่อยเคยบอกไว้แล้วว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะครับ บางทีเนี่ยเราเดินทางไปต่างจังหวัด โดยเฉพาะรถสไตล์นี้สามารถขับในเมืองก็สนุกนะครับ แล้วก็ใช้เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดออกทริปได้ ไม่ว่าจะเป็นสภาพถนนที่เป็นถนนขรุขระหรือว่าลักษณะเป็นหลุมเป็นบ่ออันนี้ก็ขับได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่เกิดรอยได้ง่าย ฉะนั้นการออกแบบแบบนี้เนี่ยทำให้เวลาเกิดความเสียหายเนี่ยเป็นรอยเนี่ยก็สามารถเคลมได้เฉพาะชิ้นด้วยนะครับ ตัวคิ้วโครเมียมเนี่ยนอกจากติดตั้งด้านหน้าแล้วนะครับ ด้านข้างของ ตัวรถบริเวณชายกันชนด้านล่างก็จะมีการตัดด้วยคิ้วโครเมียม ซึ่งอันนี้ทำให้ตัวรถมันมีความสวยงาม แล้วก็มีความโดดเด่นขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งแตกต่างกับรุ่น Base Plus ถ้าเป็นรุ่น Base Plus เนี่ยจะไม่มีคิ้วโครเมียมจุดนี้นะครับ ความปลอดภัยต้องบอกว่าใน CX-3 ทุกรุ่นนะครับ มีการติดตั้งตัวของระบบสัญญาณการขโมยมาให้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเพื่อนๆที่ออกรถรุ่นนี้ไปไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งเพิ่มนะฮะ และก็ตัวรถเองจะมีระบบ walk away lock ก็คือเมื่อเราดับรถแล้วก็เดินห่างจากตัวรถประมาณ 80 เซนนะครับ เมื่อหมดสัญญาณเนี่ยตัวรถจะล็อกให้อัตโนมัติ เราเรียกว่า walk away lock นั่นเองนะครับ แต่ทุกครั้งเมื่อเราเดินเข้าใกล้ตัวรถประมาณ 80 เซนนะครับ แล้วก็มีกุญแจอยู่ใกล้หรืออยู่ในตัวเนี่ย เราสามารถที่จะปลดล็อกประตูโดยการกดไปที่ปุ่ม keyless ได้เลย ก็จะเป็นการ ปลดล็อกประตู แต่ถ้าต้องการล็อกก็กดไปอีกครั้งนะครับ ต้องบอกว่า CX-3 ลักษณะของไฟท้ายก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลย สวยงามจริงๆครับ ด้านท้ายตัวฝาท้ายเนี่ยจะเป็นเปิดโดยแมนนวลนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยที่ใส่เข้ามาด้านท้ายก็จะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ 4 จุดด้วยกันนะครับ จุดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ รวมถึงมีกล้องถอยหลังให้เราเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับ แน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆที่ ชื่นชอบสไตล์วินเทจนะครับ เดินทางไปต่างจังหวัดออกทริปท่องเที่ยวนะครับ ไป ดูธรรมชาติแล้วต้องการเปิดซันรูฟแบบนี้นะครับ ว้าว แต่หากต้องการขับในเมืองนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะไม่ให้เสียงรบกวนเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ ต้องการความเงียบ แต่ต้องการให้แสงส่องผ่านก็ปิดกระจกแบบนี้ แต่ว่าไม่ต้องปิดม่านก็ได้ เพราะว่าหน่อยติดฟิล์มกรองแสงให้แล้ว การออกแบบภายในห้องโดยสารใน CX-3 เนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วใช้โทนสี เบจถ้าเป็นฝ้าจะเป็นสีเบจนะแบบนี้สีครีมเขาเรียกว่าสีครีมหรือสีเบจก็ได้ ส่วนตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็น หนังสีดำ เป็นสไตล์ bucket seat ก็คือหุ้มตัวเรานะครับเพื่อลดการเหวี่ยงตัวขณะที่ใช้ความเร็วสูงๆนั่นเอง จะมีปีกยื่นออกมาด้านข้างนะครับ และที่สะดวกสบายก็คือตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ พร้อมกับบันทึกตำแหน่งได้ 2 ตำแหน่ง ปุ่มที่ใช้ในการบันทึกตำแหน่งก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับ การบันทึกตำแหน่งไม่ยากครับ on ระบบขึ้นมาหรือว่าสตาร์ทรถขึ้นมา พอเราปรับเบาะได้ตำแหน่งแล้วนะครับ กดไปที่คำว่าเซตให้มีเสียงดัง1ครั้ง แล้วก็ตำแหน่งที่เราต้องการ 1 แค่นั้นเองนะครับ หากมีเพื่อนๆนะครับ ไปปรับเบาะเรา เวลาเราขึ้นมาเราแค่กดไปที่เลข 1 เบาะก็จะปรับรอเราแบบนี้สะดวกสบายมากๆนะฮะ ให้ความสปอร์ตนะครับ พร้อมกับอำนวยความสะดวกเพราะว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถที่จะปรับทิศทางได้ 4 ทิศทางก็คือขึ้นลงแล้วก็เข้าออกหาตัว มาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับที่เราสามารถที่จะควบคุมโดยใช้ปลายนิ้วเบาๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มลดเสียงฝั่งผู้ขับนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลการขับขี่รวมถึงเมื่อเราเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เราสามารถที่จะกดโทรเข้าหรือวางสายได้นะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นระบบ Cruise Control ก็คือล็อกความเร็วคงที่นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับใน CX-3 เนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับผ่านระบบ Apple หรือ Android CarPlay ได้ ถ้าเป็น Apple เนี่ยเราก็เชื่อมต่อแบบไร้สาย แต่ถ้าเป็น Android ยังต้องใช้สายอยู่นะครับ การควบคุมระบบไฟหน้าเราสามารถเซตไว้ที่ auto นะครับ โดยการให้ลูกศรสามเหลี่ยมเนี้ยตรงกับคำว่า auto นะครับ อันนี้ก็ไฟหน้ารถเราก็จะเปิดปิดเอง ถ้าไฟตัดหมอกให้ใช้วงในนะครับ อันนี้คือ off อันนี้คือเปิดไฟตัดหมอก มีการออกแบบเพื่อให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แม้กระทั่งว่าแผงข้างประตูเนี่ยมีการสลับโทนสีดำกับสีเทา อย่างตัวนี้ก็จะเป็นหนังกลับนะครับ เป็นสีโทนสีเทาดูแลง่ายนะครับ แล้วก็แต่งด้วยโครเมียมบริเวณด้ามจับที่เปิดประตูนะ กระจกมองข้างนะครับ สามารถที่จะพับและกางด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แต่ต้องเป็นการพับจากปุ่มควบคุมด้านในตัวรถก็คือปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราต้องการปรับก็คือ หมุนปุ่มสีขาวนะครับ ให้ตรงกับรูปที่เป็นรูปพับกระจกแบบนี้นะครับ แค่นี้เอง ถ้าต้องการกางกระจกก็เหมือนเดิมครับ ติดตั้งตัวหน้าจอกลางนะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันที่ใช้ในการควบคุมและก็เซตค่าต่างๆ รวมถึงนะครับ เมื่อเราใส่เกียร์ถอย อย่างตอนนี้หน่อยอยู่เกียร์ P นะครับ เมื่อใส่เกียร์ถอย ก็จะมีภาพจากกล้องถอยหลังขึ้นมาโชว์ให้นะครับ อันนี้คือระบบแสดงภาพ 300 ใน CX-3 นะครับ ซึ่งจะมี เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์พร้อมกับ เส้นกะระยะให้เราอยู่นะครับ เส้นแดงจากตัวรถเนี่ยหน่อยเรียกคำว่า ระยะอันตรายนะครับ ส่วน ขีดเหลืองนะครับ เส้นที่ 1 กับเส้นที่2เนี่ยเป็นระยะระมัดระวัง ระบบเกียร์ใน CX-3 ก็ทำงานได้ 2 ระบบนะฮะก็คือออโต้ตัว D แล้วก็ manual นะครับ หากต้องการใช้ manual นะครับ ในขณะที่ใช้เกียร์ออโต้อยู่ก็คือ ผลักหรือตบเบาๆนะครับ เข้าหาตัว 1 จังหวะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ manual แล้ว รู้ได้อย่างไรนะครับ หน้าปัดจะขึ้นเป็นตัว M ให้เรานะครับ ถ้าต้องการเพิ่มเกียร์ ดันลง ถ้าต้องการลดเกียร์ดันคันเกียร์ขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องการกลับมาที่ ระบบเกียร์ออโต้เหมือนเดิมครับผลักเข้ามาที่ออโต้แค่นี้เอง ติดตั้งโหมดสปอร์ตมาให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการขับขี่สนุกสนาน หรือว่าใช้ในกรณีเร่งแซงฉุกเฉินก็ได้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ มีออโต้โฮมาให้ เงื่อนไขการทำงานของเบรกโฮหรือว่าออโต้โฮเนี่ยฮะอย่างแรกเลยคือต้องใส่เข็มขัดนิรภัยแบบนี้นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือประตูทุกบานต้องปิดสนิทนะครับ และหากเราต้องการใช้ระบบนี้นะครับ ให้ทำการกดลงไปเพื่อเปิดระบบนะฮะ แบบนี้ไฟสีส้มติดค้างแปลว่าระบบเปิดแล้วนะครับ หน่อยลอง test ให้ดูนะครับ พอเราใช้งานจริงเนาะ เราขับไปขับไปนะครับว่ารถที่อยู่ด้านหน้าเราเบรกนะครับ เราก็ทำการกดเบรกครั้งเดียวให้ลึกที่สุดนะครับ จะมีคำว่าโฮนะครับ ขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์ฝั่งซ้าย แบบนี้ความหมายก็คือเบรกโฮทำงานแล้วนะครับ เราก็สามารถปล่อยเท้า นะครับ จากคันเร่งแล้วนะฮะ หน่อยนี้หน่อยปล่อยแล้วนะ แต่รถหยุดนิ่ง ในขณะที่ ระบบเกียร์ทำงานใน โหมดของออโต้อยู่นะครับ อันนี้คือการทำงานของเบรกโฮหรือออโต้โฮ มีข้อสังเกตว่าในขณะที่ออโต้โฮทำงาน แล้วเราทำการ เปิดประตูนะครับ ก่อนเปิดประตูดูนะฮะ ไฟออโต้โฮทำงาน ไฟเบรกมือไม่ติด พอหน่อยเปิดประตูบานใดบานหนึ่งนะครับ สมมติ นะเปิดฝั่งนี้เลย ระบบออโต้โฮจะเปลี่ยนเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้ ไฟเบรกติด นี่คือข้อสังเกตนะครับ การปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็นแบบออโต้แล้วนะครับ โดยรถที่เป็นสไตล์ crossover เนี่ยหรือว่าแบบ 5 ประตูเนี่ยจะมีการควบคุมทั้งในส่วนของการปัดน้ำฝนด้านหน้าก็คือวงในนะครับ อันนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานะ off ใช่ไหมครับ ถ้าเราดันขึ้น 1 จังหวะจะเป็น mist ก็คือ 1 ครั้งนะครับ พอดันลงมา 1 จังหวะจะเป็นสถานะออโต้นะครับ อีก 1 จังหวะจะเป็นปัดช้า ปัดเร็วนะครับ วงกลางจะเป็นการหน่วงความเร็วของการปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับ เมื่อเราเซตที่สถานะของออโต้นะครับ ส่วนวงนอกนะครับ ก็คือการปัดน้ำฝนด้านหลัง ตอนนี้เรา off อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าหมุนมาที่ INT จะเป็นปัด 1 ครั้งนะครับ อันนี้ปัดตลอด ถ้าหมุนลงมาที่มีรูปกระจกแล้วก็มีขีดแบบนี้เขาเรียกว่าการเปิดน้ำนะฮะฉีดการปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ เพราะว่ามีการใส่ในส่วนของที่พักแขนมาให้ด้วย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเล็กน้อย สามารถใส่เรื่องของกระเป๋าสตางค์ได้ วางโทรศัพท์ได้นะครับ พร้อมกับที่คั่น ถ้าเราดึงออกเนี่ยนะครับจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับ หรือวางไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ จะวางแก้วน้ำวางขวดน้ำก็ได้นะครับ แล้วด้านข้างล่ะมีที่วางแก้วน้ำไหมมีนะครับ บริเวณนี้นะครับสามารถใส่ขวดน้ำได้หรือว่าวางโทรศัพท์ได้เหมือนกัน ตรงนี้สามารถใส่เหรียญได้นะครับ ไม่ทะลุเหมือนกับ CX30 นะคะอันนี้ลองดูนะสมมติวางโทรศัพท์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ปุ่มด้านล่างจะเป็นเปิดฝากระโปรงหน้ารถก็คือดึงเข้า5ตัว1ครั้งนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นปุ่มเปิดฝาถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ แบบนี้ค่ะถ้าต้องการเปิด อันนี้ฝากระโปรงหน้ารถ ส่วนการเปิดฝาท้ายเนี่ยจะเป็นแบบแมนนวลนะครับ ก็เปิดง่ายๆเลยฮะใช้แรงนิดนึงแล้วก็ปล่อยจะเป็นระบบโช้คอัพนะฮะคันโช้คค้ำไว้อยู่ พอเราเข้ามานะฮะก็จะมีอุปกรณ์ที่หน่อยแถม basic ก็คือถาดท้าย ด้านล่างถาดท้ายนะครับ จะเป็นที่ใส่ยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะครับปัจจัยต่างๆ ในการเปลี่ยนยางอะไหล่นั่นเองนะครับ มีที่คั่นสัมภาระด้วย หากเพื่อนๆไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ไปเที่ยวเขาเรียกว่าภูเขาทะเล แล้วมีสัมภาระเยอะเนี่ยง่ายๆเลยครับ เราสามารถเพิ่มโดยการพับเบาะนะครับ ราบได้วิธีการพับนะฮะพับจากด้านในหน่อยจะพาไปดูจุดที่ปลดล็อกเบาะแถว2นะครับ ด้านหลังลืมบอกไปว่าไม่มีแอร์ให้นะครับ บริเวณ belt นะถ้าหน่อยเอาถุงคลุมออกเนี่ยจะมีปุ่มตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเพิ่มแสงให้กับเพื่อนๆดู เนี่ยจะมีปุ่มนี้กดลงไปนะครับจนมีสีแดงโผล่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ดึงมาแบบนี้ครับ ได้เลย แล้วก็เอาสาย belt ออกมันจะมีรูนะครับที่สามารถที่จะ ช่องว่างที่เอา belt ออกได้แบบนี้ครับ แล้วก็พับ แบบนี้เลย สามารถแยกพับได้2ฝั่งฝั่งนี้เราเรียกว่า 60% ส่วนฝั่งโน้นก็คือประมาณ 40% นะครับ จะแยกจะพับทั้งหมดก็ได้หรือว่าจะแยกพับแบบที่หน่อยทำให้ดูก็ได้เหมือนกันถ้าต้องการเอาคืนนะครับต้องดึงสาย belt นี้ออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สาย belt เนี่ย ใส่ที่เดิมแบบนี้นะครับง่ายๆแล้วก็ดันไปแรงๆจนมีเสียงดัง แบบนี้นะครับ แค่นั้นเอง อย่างที่บอกไปนะครับ CX-3 สามารถรองรับน้ำมันที่มีค่าออกเทน 95 เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดข้อผิดพลาดนะครับเวลาเปิดฝาถังมาจริงๆแล้วถ้าเด็กปั๊มนะฮะสังเกตดีๆเนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์บอกอยู่ว่าคันนี้เติมอะไรได้บ้างจะชัดเลยครับ เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ 95 E20 E85 E10 คงไม่ค่อยมีแล้วนะครับในประเทศเรา การทำงานของเซ็นเซอร์นะครับเราจะพา ลอง test ดูคร่าวๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ในหน้าจอกลางเนี่ยจะมีเส้นสีแดงกับสีเหลืองอยู่สีแดงคือระยะอันตรายนะครับส่วนสีเหลืองทั้งสองนี่ก็คือระยะระมัดระวังนะครับเมื่อใส่เกียร์ถอยดูนะครับ อันนี้หน่อย test จาก กล้องหลังให้ดู อันนี้คือระยะระมัดระวัง สังเกตเสียง จะดัง ห่างๆนะครับพอเข้าใกล้ระยะ อันตรายแบบนี้ เสียงดังทีๆแบบนี้ควรหยุดรถได้แล้วนะครับไม่งั้นก็จะเกิดอุบัติเหตุได้การเปิดซันรูฟนะครับถ้าเราต้องการเปิดนะครับให้ดันปุ่มซันรูฟเนี่ย1ครั้งนะครับ แล้วปล่อยก็ได้แบบนี้นะครับซันรูฟก็จะทำการเปิด แต่ถ้าเมื่อต้องการปิดนะครับต้องดันแช่ค้างไว้จนกว่ากระจกซันรูฟจะปิดสนิท แบบนี้นะครับแล้วเราก็ดึงม่านมาปิดแบบนี้ข้อสังเกตนะครับ เมื่อเราจอดรถใน กลางแจ้งนานๆนะครับพอเราขึ้นมาเนาะเราต้องการระบายอากาศวิธีการนะครับให้ทำการดัน บริเวณด้านท้าย ลูกศรจะมีด้านสองด้านใช่ไหมครับด้านนี้จะเป็นสีดำด้านนี้จะเป็นลูกศร ว่างๆนะครับให้ดันขึ้น เวลาหน่อยดันขึ้นนะสังเกตนะครับกระจกมันจะ เผยอขึ้นนิดนึง นี่ครับนี่จะเป็นการระบายอากาศหรือระบายความร้อนนะครับซึ่งต้องระมัดระวังนะถ้าเปิดแบบนี้ อย่าทิ้งไว้นะครับถ้าหน้าฝน น้ำท่วมรถแน่นอนนะครับต้องทำการปิดวิธีการปิดนะครับ ต้องทำการปิดเหมือนกับเราปิดกระจกซันรูฟเลยครับก็คือ ดันไปให้สุดจนกว่ากระจกจะปิดแบบนี้ครับ เราค่อยดึงม่านมานะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับเป็นจุดสังเกตแล้วก็เป็นข้อควรระวังที่หน่อยจะเน้นย้ำเสมอ อีกหนึ่งอย่างนะครับกระจก มองหลังของ CX-3 เนี่ยจะเป็นการปรับแบบแมนนวลนะครับปกติแล้วเราสังเกตตะขอนะฮะเพื่อนๆบางท่านก็สงสัยว่าไอเนี่ย มันมีไว้ทำไมปกติจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับไปอยู่คือจะอยู่แบบนี้นี่คือปกติ เวลาเราขับรถกลางคืนนะครับแล้วมีรถที่วิ่งตามหลังเราเปิดไฟสูงหรือบางรถบางรุ่นเนี่ยไฟเขาจะสูงกว่ารถเราฉะนั้นเนี่ยมันจะแยงตากระจกบานนี้จะตัดแสงให้นะครับแต่ไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัติเราต้องตัดแสงแบบแมนนวลก็คือดันตะขอตรงนี้ครับ ดันตัวเนี้ย มาด้านหน้าสังเกตนะครับกระจกมันจะเปลี่ยนตำแหน่งไป จะเป็นประมาณนี้เขาจะเป็นการตัดแสง จากด้านหลังให้เรานะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางท่านก็ไม่ทราบจริงๆจุดนี้ และเมื่อรถส่งมอบมีการเตรียมเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน่อยก็จะนำรถเตรียมส่งมอบเนี่ยมาจอดไว้ในห้องส่งมอบรถใหม่นะครับซึ่งปกติแล้วเราจะมีพื้นที่จอดด้วยกันแค่2คันนะครับบางวันเนี่ยจะมีรถรอส่งมอบจอดเต็มเยอะมากอย่างวันนี้นะครับสังเกตว่าจะมีรถตั้งแต่คันแรกยาวมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับพื้นที่อาจจะไม่พอก็อาจจะต้องนำมาจอดข้างนอกลักษณะแบบนี้นะครับ และความรู้เล็กน้อยนะครับที่เราเป็นคนใช้รถควรจะมีความรู้แล้วก็ศึกษาไว้นะครับเพื่อให้การใช้งานเนี่ย เกิดความสบายใจแล้วก็ไม่เกิดปัญหา อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราจะต้องตรวจสอบและก็เติมให้เต็มก่อนที่จะลูกค้าจะมารับรถก็คือน้ำที่ใช้ในการฉีดที่ปัดน้ำฝนนะเราสามารถเติมน้ำสะอาดปกติได้เลยนะครับเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็เติมให้เต็มโดยเฉพาะหน้าฝนเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยเราต้องฉีดกระจกบ่อยๆ ต่อมาก็จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับอยู่ด้านขวาของตัวรถนะครับฝาสีดำถังสีขาวน้ำจะออกเป็นสีเหลืองๆหน่อยนะครับพอเราใช้งานไปนะครับสีของน้ำมันเบรกก็จะเปลี่ยนไปอาจจะคล้ำขึ้นดำขึ้นนะครับให้มีการตรวจสอบเป็นประจำว่ามีรอยรั่วไหมนะครับถ้ามีรอยรั่วรีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อทำการตรวจสอบและก็ทำการเปลี่ยน ถังพักน้ำยาคูลแลนต์หรือน้ำยาหล่อเย็นจะอยู่บริเวณข้างๆกับ ถังพักน้ำที่ฉีดกระจกนะครับฝาสีดำถังจะมีขนาดยาวนะครับ ถ้าสังเกตดีๆด้านล่างจะมีน้ำสีเขียวๆอยู่นั่นคือน้ำยาหล่อเย็นนะครับจะมีขีดบอกระดับว่าต่ำแล้วก็เต็มตอนนี้ปกตินะครับไม่จำเป็นต้องเติมให้เต็มถึงขนาดนี้แล้วก็ไม่ควรจะเติมน้ำเปล่าลงไปนะ ข้อสังเกตเวลาเราใช้รถมานะครับเครื่องยนต์ร้อนหรือว่าเพิ่งจอดรถใหม่ๆไม่ควรจะเปิดฝาปิดหม้อน้ำเพราะว่าอาจจะทำให้มีแรงดันน้ำขึ้นมาแล้วก็เกิดอันตรายต่อเราได้ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ใน CX-3 จะเป็นแบตเตอรี่แบบน้ำชนิดน้ำ6เซลล์นะครับแล้วก็มีการรับประกัน 12 เดือน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ สำหรับแรงดันลมยางนะครับรถส่งมอบรถใหม่เนี่ยเราจะเติมเป็นลมธรรมดาให้เนื่องจากว่าบางทีการเติมไนโตรเจนเนี่ยนะครับก็มีข้อดีแต่ควรจะเติมในร้านที่อยู่ใกล้บ้านเราเนื่องจากว่าการเติมครั้งแรกจะมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ครั้งต่อไปเราสามารถเข้าไป refill ร้านเดิมได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแรงดันลมยางเราสามารถตรวจสอบได้บริเวณแผงข้างประตูเปิดขึ้นมานะครับจะมีสติ๊กเกอร์บอกอยู่นะครับ ให้เราเลื่อนไปดูค่า PSI นะครับ ด้านหน้า 33 นะครับด้านหลัง 30 ถ้าบรรทุกหรือมีผู้โดยสารมากขึ้นก็สามารถ เพิ่มแรงดันลมยางเป็น 38 ได้นะครับเป็น 48 อันนี้คือยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ก็ควรจะเติมลมให้เต็มไว้สม่ำเสมอเพราะว่าหากกรณีฉุกเฉินเราสามารถนำมาใช้ได้เลยรถส่งมอบทุกคันหน่อยจะมีการเติมน้ำมันนะครับต้องบอกว่าแต่ละคันไม่เท่ากันนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ขึ้นอยู่กับขนาดรถยนต์ด้วยแต่แน่นอนว่าขับถึงบ้านแน่นอนบางทีเนี่ยเพื่อนๆมารับจากต่างจังหวัดนะฮะ 400-500 โลเนี่ยหน่อยเติมให้ถึงบ้านแน่นอนนะครับอย่างคันนี้หน่อยเติมไป 1,000 บาทเมื่อวานเติมให้500นะครับแล้วก็วันนี้เติมไปอีก500ปกติแล้ว CX-3 เติม 1,000 เนี่ยเต็มถังคือมิดเลยนะครับแต่ปัจจุบันเติม 1,000 เกินครึ่งถังมานิดเดียวนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ราคาน้ำมันสูงเลยทีเดียว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการใส่ใจที่เพื่อนๆจะทราบดีว่ารถส่งมอบทุกคันหน่อยดูแลดีนะครับเกือบทุกคันเลยนะฮะ ไม่ต้องกังวลแม้ว่าเพื่อนๆจะอยู่ต่างจังหวัดจะไม่ได้มา เข้ามาจองเองไม่ได้เข้ามาดูรถจริงนะครับแต่ขอให้มั่นใจแล้วก็ไว้ใจว่าหน่อยดูแลรถของเพื่อนๆของพี่ๆทุกท่านเหมือนกับรถของหน่อยเองนะครับดูแลดีทุกคันนะครับ กันบ้างครับสำหรับ New Mazda CX-3 นะฮะรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น Comfort สีขาวมุกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่หน่อยดูแลแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเขาเนี่ยหลายวันทีเดียวนะครับเพื่อที่จะดีไซน์แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อให้คันนี้ออกมาดูดีที่สุดแล้วก็ถูกใจทางครูไกลนะครับที่เดินทางมารับ จากดอนเมืองนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนสีอะไรคอยติดตามกันสำหรับคลิปนี้หน่อยขอตัวจากไปก่อนครับสวัสดีครับ
Keep track of them all, from people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it.